เรียกได้เลยว่าจ่ายไม่แพงก็ดูแลสิวได้ทำไมเภสัชต้องแนะนำ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ ไม่เจอกันนานมาก เห็นเป้หน้าสดแบบนี้ทุกคน รอบนี้ฉันผ่านอะไรมาเยอะมากนะเธออยากแชร์ คือก่อนหน้านี้อะเป้มีสิวเป็นยุบยุบอยู่นั่นแหละ กลุ้มใจมาก เครียดมาก เกือบไปซื้อยาสิวกินแล้ว อะไรที่ใช้เดิมๆมันเอาไม่อยู่ไง แล้วไม่อยากกลับไปกินยาต้องห้ามเลย คือขออุบเอาไว้เลยนะทุกคน ไม่อยากบอกว่ายาต้องห้ามในที่นี้เนี่ยคืออะไร เพราะมันอันตรายมาก เพราะฉันรู้เลยว่าถ้าฉันบอกไปอะทุกคนต้องเลือกทางลัด ฉันเป็นมาก่อน ใครที่เคยกินยารักษาสิวตัวหนึ่งแล้วรู้ว่ามันมีความอันตรายมากๆยังไงเนี่ย ไม่ต้องพิมพ์ชื่อมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆที่มาดูคลิปอะจะไปซื้อกินตาม มันไม่ปลอดภัย มันอันตรายมากจริงๆ แต่ถือว่าดีมากรู้ปะรอบเนี้ยเป้ใจแข็งพอทุกคน ไม่ตัดสินใจกินยา พอดีมีเภสัชมาแนะนำให้รู้จักกับแบรนด์สกินแคร์ดูแลผิวแบรนด์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า labmade เอาจริงป้าตอนได้ยินชื่อนี่ก็คืองง เพราะไม่เคยได้ยิน แล้วแบรนด์นี้คือแบรนด์อะไรทำไมเภสัชต้องแนะนำก็เลยเอาชื่อไปค้นต่อเอง ปรากฏว่าเฮ้ยแกรีวิวนางเยอะมาก ยิ่งใน Shopee นะรีวิวกันโครมโครมเป็นหลักหมื่นวิว เขาว่าใช้แล้วสิวหาย รีวิวเขาก็ดูน่าเชื่อถือ คืออ่านแล้วรู้เลยว่าคนอะซื้อไปใช้เองจริง ๆ แล้วสิวหาย แล้วดูที่ยอดขายดีทุกคน แต่ละตัวคือขายออกเป็นหลักหมื่นชิ้น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าลอง แล้วอะไรที่เป้จะใช้เนี่ยเป้จะต้องศึกษาอย่างดี สกรีนเยอะพอสมควรเลยเพราะเป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายมาก แต่นอกจากแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะมีคนรีวิวให้เยอะแล้ว จะบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ของทีมเภสัชแถมยังมีการให้ความรู้ในการดูแลสิวโดยตัวแบรนด์เองด้วย มันดีตรงนี้แล้วแถมราคาก็ไม่แรงเหมือนกับครีมที่มี packaging สวยๆ จากประสบการณ์ที่เป้ก็เคยทำผลิตภัณฑ์ขายเหมือนกัน เชื่อไหมว่าบางครั้งอ่ะการทำสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งอ่ะบางทีอ่ะราคาค่า packaging อ่ะแพงกว่าราคาค่าเนื้อสินค้าอีกไอเราก็แอบงงนะว่าเฮ้ยเราซื้อสกินแคร์มาดูแลผิว หรือเราซื้อ packaging สวยๆกันแน่ แต่สำหรับแบรนด์นี้เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความอลังการของ packaging เลย แต่เขาไปเน้นเรื่องการใส่สารออกฤทธิ์ในสินค้าให้เห็นผลจริง ก็อย่างว่าแหละทีมเภสัชอ่ะเขาคงจะต้องเน้นเรื่องการออกฤทธิ์ให้ผลจริงเป็นหลักแหละว่าไหมเรียกได้เลยว่าจ่ายไม่แพงก็ดูแลสิวได้ มาดูปัญหาที่เป้เจอกันเลยดีกว่า อันนี้คือสิวปะทุเยอะมาก เจ็บหน้ามาก แต่งหน้าทำงานไม่ได้เลย โคตรไม่มั่นใจไม่ชอบเลย แล้วดูตอนนี้ผิวสดเป้ดีขึ้นมาก คือไม่ใช่ว่าหายขาด เพราะครีมมันไม่ใช่สเตียรอยด์หรืออะไรที่ไปกดสิวแล้วหายทันทีเนาะหลายคนนะชอบเข้าใจว่าสิวเป็นอะไรที่รักษาหายขาดได้ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะถ้าเราดูแลผิวหรือทำความสะอาดผิวไม่ดีเพียงพอ โอกาสการเกิดสิวก็สามารถกลับมาเกิดซ้ำได้เสมอ และการดูแลสิวอ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาแล้วแต่คน แต่ที่สำคัญเลยคือช่วงที่เป็นสิวอ่ะไม่ควรแต่งหน้า อย่าลองครีมเยอะ เพราะบางทีอ่ะสิวเรากำลังจะหายและแต่ครีมนี่คือตีกันบนหน้านี่แหละ แป้งก็เลยมาใช้เซตนี้เซตเดียวของ labmade นะคะ ที่เป้ได้ปรึกษากับทีมเภสัชเรียบร้อยแล้วเขาให้มา มาเริ่มจากโฟมล้างหน้ากันนะคะ labmade Cleansing Whip Foam สบู่วิปโฟมทำความสะอาดหน้าสูตรอ่อนโยนเป็นพิเศษ แต่ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก โดยไม่ทำให้ผิวหน้าแห้ง พร้อมคงความชุ่มชื้นให้กับผิว จึงทำให้ผิวหน้าเนี่ยไม่ผลิตน้ำมันส่วนเกินออกมา ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดสิว และไม่ทำให้ผิวหน้ามันเหมาะกับคนเป็นสิวมาก
เวลาใช้ก็เอานางถูกับน้ำผ่านถุงตาข่าย ตีฟองที่เค้าให้มา แล้วตีเป็นวิปโฟมล้างหน้าแล้วค่อยใช้ล้าง
จากนั้นพอล้างหน้าและเช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็ใช้ labmade Pore Minimizing Spray ฉีดพ่นทั่วหน้า แล้วตบๆให้สเปรย์ซึมเข้าผิวตัวเนี้ยคือเลิศมากนะเธอ เพราะมีส่วนประกอบเพิ่มความชุ่มชื้นจาก witch hazel เข้มข้น และ allantoin เลยช่วยฟื้นฟูผิวหน้ากระชับรูขุมขนให้แข็งแรง ใช้แล้วรอยหลุมสิวดูตื้นขึ้น เรียบเนียนมากขึ้น เวลาแต่งหน้าผิวก็ดูดีมากขึ้น ต่อมาใช้ labmade Spot for Anti Acne แต้มบริเวณที่มีสิว นางจะช่วยให้หัวสิวแห้งไว สิวยุบไวขึ้น เนื้อเซรั่มก็เป็นสีใสๆแบบนี้เลย ซึมง่ายไม่เหนอะหนะหลังจากนั้นมาถึงขวดนี้เป้ชอบมากๆ ชื่อ labmade Whiten Bomb Serum เป็นเซรั่มลดรอยสิวผิวหน้าหมองคล้ำจุดด่างดำ ทาเน้นๆไปเลยนะ บริเวณที่มีรอยสิวฝ้ากระหรือจุดด่างดำได้เลย หรือถ้าใครอยากใช้ให้ผิวสว่างทั่วหน้า เขาให้หยด 5 จุดได้แก่หน้าผาก แก้มทั้งสองข้าง ปลายจมูก และคาง ใช้นิ้วคลึงทาเซรั่มให้ทั่วหน้ายกเว้นผิวบริเวณรอบตาทุกวันเช้าเย็น ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสขึ้น หรือถ้าใครชอบมาร์กหน้าอยู่แล้ว สามารถหยดนางลงไปได้เลยในแผ่นมาร์กแล้วเกลี่ยๆตบๆให้นางซึมก็ทำได้เหมือนกัน ตัวสุดท้าย labmade Facial Recovery ครีมเจลเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวเข้มข้นพิเศษ อุดมไปด้วยคุณค่าของสารสกัดจากคาโมไมล์เพนทาวิติน เป็นสารช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น เปรียบเสมือนแม่เหล็กดูดซับน้ำไว้ที่ผิว ช่วยฟื้นฟูผิวอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แล้วผิวชุ่มชื้น ผิวฟูขึ้นมาก เหมาะกับคนเป็นสิวหรือผิวไปเจอสารอันตรายมาก่อน เพราะไม่อุดตันไม่หนักผิวเลย ทุกตัวในเซตนี้ส่วนใหญ่อะปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนสีสังเคราะห์แล้วก็สารผลัดเซลล์ผิวด้วยนะ จึงไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดการแพ้และการระคายเคือง อย่างที่เห็นคือเป้มาลองใช้แล้วสิวหายไปเยอะแล้วผิวดีขึ้นมากเป้ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ คือเรื่องของเรื่องคือก็โดนคุณเภสัชเขาป้ายยามาอีกทีนึงใครจะรู้ดีเท่าหมอยาไม่มีอีกแล้วปะถึงว่าขายดีมากแล้วนางมีขายในหลายที่เลยนะ ทั้ง Shopee 7 ออนไลน์ EVEANDBOY หรือ Konvy แต่ที่เป้ว่าคุ้มที่สุดเลยนะ คือเราสั่งผ่าน Shopee เพราะนางมีโค้ดส่วนลดทุกเดือน และลดเยอะมากคุ้มสุดๆ ถ้าใครสนใจเป้ใส่ลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะ แล้วถ้าใครกลัวว่าเราจะเลือกสูตรไม่ถูกเนี่ย ซึ่งเอาจริงๆนะ เลือกไม่ถูกหรอกให้ปรึกษาทีมเภสัชของ labmade เลย เขาปรึกษาฟรีซึ่งเป้ว่าดีนะ เหมือนเขาเอาความรู้มาดูแลผิวเราให้ตรงจุดอะแล้วคือทีมเภสัชอะใจดีมากลองทักไปปรึกษาได้เลย วันนี้เป้ไปก่อนนะ เดี๋ยวอัปเดตผิวอีกทีในคลิปหน้าละกันว่าจะใสได้ขนาดไหน วันนี้ไปก่อนละจ้า บาย